ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ มีเงินมาแค่ 20 ก็ได้กินส้มตำรสเด็ดที่รสชาติบอกเลยว่าทำถึง นั่งทานในบรรยากาศร้านที่ติดแอร์เย็นฉ่ำพร้อมเมนูอาหารอีสานอีกหลากหลายเมนู ในราคาเริ่มต้นแค่ 20 ยังไม่พอ ยังมีโปรปังๆ เป็นเมนูชุดเซตอาหารกลางวัน ในราคาสุดคุ้มแค่ 179 ได้มา 3 เมนูจุกๆ ทั้งหมดนี้ ถูกและดีมีอยู่จริง รู้กันแล้วก็รีบพุ่งตัวมารับความแซ่บกันที่นี่ได้เลย
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่ร้านตำ20 สาขาสุทธิสารร้านใหญ่กว้างขวางดีเลยนะครับ ที่จอดรถก็สะดวกสบาย ร้านจะมีทั้งโซน indoor และ outdoor ชอบบรรยากาศแบบไหนสามารถเลือกที่นั่งกันได้เลย ไม่รอช้าก็ขอสั่งเมนูละ20 มาลองกันก่อนเลย จัดมาเลยจานแรกกับส้มตำปูปลาร้ามะละกอคือหวานกรอบน้ำปลาร้านัวเข้มข้นแซ่บครบรสถูกจริตคุณแฟนผมเขามากๆตำขนมจีนนี่ก็อร่อยเด็ดเส้นขนมจีนเหนียวนุ่มคลุกเคล้าน้ำปลาร้ามาแบบทุกอณูบอกเลยว่าเลิศมากแล้วมาดับความเผ็ดร้อนกันด้วยหมูยอทอดที่แป้งน้อยทอดมาแบบร้อนๆคืออร่อยถูกต้องฟันธงได้เลยว่าเมนูละ20 คือสุดจึ้งทุกเมนูจริงๆ
มาต่อกันที่เซตเมนูอาหารกลางวัน3เมนูตัวจี๊ดที่บอกเลยว่าโคตรคุ้ม เปิดกันที่เมนูตำเส้นเล็กหมูกรอบ เส้นเล็กเหนียวนุ่มหนึบเคล้าน้ำตำปลาร้ามาแบบเข้าเนื้อพอดี ตักทานพร้อมหมูกรอบหั่นมาแบบชิ้นหนาๆหนังกรอบๆคืออร่อยแสงออกปากมาก ลาบทอดนี่ก็ยกให้เป็น the best ทอดมาแบบร้อนๆกรอบๆหอมกลิ่นสมุนไพรอร่อยมาก ตามด้วยซดน้ำซุปร้อนๆอย่างแกงเห็ดที่รสชาติแซ่บถึงใจ ใครไม่สั่งเซตนี้มาลองบอกเลยว่าพลาดมาก เมนูคาวของเขาว่าเด็ดแล้ว เมนูของหวานนี่ก็คือต้องยกนิ้วให้รัวๆจัดจานเสิร์ฟมาแบบสวยๆ เป็นเมนูของหวานที่ปิดจบมื้อนี้ได้แบบ complete ไปเลยค่ะ
อร่อยตรงปกคุ้มค่าในราคาที่เข้าถึงได้แบบนี้ ใครเป็นสายอาหารอีสานที่รักในความแซ่บแนะนำให้มาที่ร้านตำ20 รับรองว่าจะต้องติดใจ อยากกินทุกวันแบบเราสองคนอย่างแน่นอน
แล้วมาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย